สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝนนะคะ ในช่องสวนอุ่นดินค่ะ และคลิปนี้ฝนก็จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับต้น Calathea white fusion นะคะ หรือว่าที่เราก็จะเรียกกันว่า คล้าราชภัฏค่ะ คล้าด่างหรือว่าคล้าราชภัฏเนี่ยนะคะ เขาเป็นต้นไม้ที่เอาใจยากแล้วก็เลี้ยงค่อนข้างยากค่ะ การที่จะเลี้ยงให้ใบเขาสวยนะคะ หรือว่าต้นเขาเจริญเติบโตได้ดีเนี่ย ต้องมีเทคนิคหน่อยค่ะ ถ้าไม่งั้นนะคะ ก็อาจจะตายหรือว่าใบจะกลายเป็นสีเขียวทั้งหมดได้นะคะ และในคลิปนี้นะคะ ฝนก็จะมาบอกถึงวิธีการเลี้ยงให้เขาต้นใหญ่ใบสวยแบบนี้ค่ะ ลักษณะใบของคล้าราชภัฏนะคะ เขาจะมีพื้นใบเป็นสีเขียว และมีลายด่างสีขาวนะคะ ส่วนด้านหลังใบของเขาก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้ค่ะ สวยสดใสมาก ลักษณะการแตกกอของเขานะคะ เขาจะแตกกอจากใต้ดินขึ้นมาค่ะ เป็นต้นใหม่นะคะ จะขยายทรงพุ่มออกไปเรื่อยๆ และวิธีที่เราจะขยายพันธุ์เขาเนี่ยก็คือใช้วิธีการแยกกอของเขานี่แหละค่ะ เขาจะเป็นต้นไม้ที่เอาใจค่อนข้างยากนะคะ ควรจะใช้วัสดุปลูกที่มีความโปร่ง ระบายน้ำได้ดีค่ะ ไม่ควรใช้วัสดุปลูกที่เป็นเนื้อดินเยอะนะคะ เราควรจะผสมแกลบหรือว่ามะพร้าวสับเพิ่มเข้าไปในวัสดุปลูกด้วยค่ะ ที่เวลาเรารดน้ำลงไปนะคะ น้ำจะได้ไม่แฉะอยู่ในกระถางและระบายออกได้เลยค่ะ เราไม่จำเป็นต้องรดน้ำเขาทุกวันนะคะ เพราะว่าถ้ารดน้ำทุกวัน รากเขาก็อาจจะเน่าหรือว่าต้นอ่อนที่อยู่ใต้ดินนะคะ ใต้วัสดุปลูกเนี่ยก็อาจจะเน่าตายได้ค่ะ ฉะนั้นเราควรจะรดน้ำเขาวันเว้นวันก็เพียงพอแล้วนะคะ คล้าราชภัฏนะคะ เป็นพืชที่ต้องการแสง UV ค่ะ แต่ถ้าเรานำเขาไปไว้ในพื้นที่ที่ได้รับแสงโดยตรง เขาก็จะใบไหม้แล้วก็ใบไม่สวยนะคะ หรืออาจจะแห้งตายได้ค่ะ และถ้าเรานำเขาไปไว้ในพื้นที่ร่ม ใบของเขาก็จะกลายเป็นสีเขียวนะคะ ฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดนะคะ ที่เราจะจัดวางเขาไว้ก็คือ เราควรจะให้เขาอยู่ในพื้นที่ที่มีแสงส่องถึง หรือให้อยู่ในพื้นที่ที่มีสแลน 50% พรางแสงให้กับเขาค่ะ ใบของเขาก็จะด่างสวย แล้วก็ต้นโตเร็วแบบนี้นะคะ และใครนะคะที่กำลังสนใจหรืออยากได้คล้าราชภัฏเนี่ยก็ลองไปหาตามร้านต้นไม้ดูได้นะคะ แต่ว่าอาจจะหาได้ยากหน่อยเพราะว่าเท่าที่ฝนไปดูมาร้านต้นไม้ในพื้นที่ที่ฝนอยู่นะคะ บางร้านเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้จักคล้าราชภัฏเลยค่ะ ถ้าเพื่อนอยากได้จริงๆเนี่ยลองเข้าไปหาตามร้านค้าออนไลน์ดูได้ค่ะ เพราะแรกเริ่มเดิมทีนะคะ คล้าราชภัฏเนี่ยเขาเป็นไม้ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศค่ะ แล้วก็นำมาขยายพันธุ์ในประเทศไทยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็จะมีแค่บางกลุ่มหรือว่าบางพื้นที่เท่านั้นนะคะ ที่เขาจะมีคล้าราชภัฏขายค่ะ ส่วนราคาของคล้าราชภัฏในตอนนี้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดทรงพุ่มแล้วก็ลายใบค่ะ และนี่นะคะก็เป็นคล้าราชภัฏหรือว่าคล้าด่างที่ฝนนำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันวันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปของสวนอุ่นดินค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ